สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับมื้อนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาตามความฝันของแม่เพี้ยนนะครับแม่เพี้ยนนี่เพิ่นเป็นคนฝันแม่นนะครับ เข้ามา4งวด5งวดซ้อนแล้วนะครับ งวดที่พอจำกันได้นะครับ ถอยหลังขึ้นไป 2-3 งวดนี่ก็สิมีงวดที่ออก 91 แล้วก็ 97 นี่นะครับ91 กับ 97 นี่เพิ่นฝันมาเกี่ยวกับรถเพิ่นนะครับ มันก็ออกทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ทะเบียนรถเพิ่นนี่ออกเลยนะครับ ต่อมางวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ เกี่ยวกับรถกระบะเพิ่นคันนี้ ทะเบียนนะครับ ทะเบียนก็มาตรงๆนะครับ57นะครับ นี่ ทะเบียนก็สิมา57มาตรงๆรถโชคลาภนะครับว่าง่ายๆรถอยู่เฮือนเพิ่นรถโชคลาภ งวดนี้เพิ่นก็ฝันแล้วนะครับ เพิ่นฝันแล้ว เดี๋ยวพอเฮงสิพาพี่น้องเข้าไป สัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวใดจังใดนะครับ
3357
3357นะ
แม่เพี้ยนได้หลายปานใดค่ะ
บ่ได้ซื้อเพราะว่าเขาว่ามันอั้นก็เลยบ่ซื้อ ก็เลยซื้อแต่56
แล้วงวดที่ฝันเกี่ยวกับมอไซค์ทะเบียน19ไม่ได้หลายปานใด
แม่ก็บ่ใครซื้อเลขบ่ใครนับเลขเท่าใดดอก
เอาบ่ซื้อบ่
ฝันเราก็บ่ใครซื้อนะ
ฝันได้แทบทุกงวดบ่ค่อยซื้องวด
เออเพราะว่า
หาหนึ่งที่ฝันเกี่ยวโทรศัพท์มันหล่นทะเบียนไอ้เลขท้ายโทรศัพท์ก็
อัน ตอนนั้นได้อยู่ตอนนั้นได้อยู่ได้เครื่องเดียว <laughs> ซื้อบ่หลายดอก
ที่ว่าโทรศัพท์หล่นที่หนูสัมภาษณ์น่ะก็หาหนึ่งตรงๆแม่ฟ้าแม่เพี้ยนฝันแม่นอีหลีแต่ว่าแม่หังได้บ่หลายบ่ค่ะ
แม่นเพราะว่ามันน่ะก็บ่ใจใหญ่กับเรื่องเลขเรื่องหยังนะ
บ่เป็นหยังค่ะเอามาค่ะ
เออ
FC ก็ได้
เอามาให้
งวดนี้
FC เพิ่น ฟังเด้อ
แม่เพี้ยนฝันว่าจังไดค่ะ
แต่เพิ่นใจใหญ่
ฝันว่าอันปิงจับขาซื่อนี่ล่ะปิ
เอา
งจับขามีแต่ตัวใหญ่นะปิงสองจับขาอยู่สองตัว กะย่านกะเคลียร์มันออกได้อยู่
อืม ส่วนโตแม่ตีจังไดค่ะ
แต่ปิงมันก็เป็น8ละ
จ้า
ตีตรงๆก็คือ82นั่นล่ะ81 82
มันมีสองโต
จ้ะปิงเนี่ยมันหลายโพดที่เห็นคือจังไปหน้านี่ล่ะบัดนี้ก็เลยคิดว่าไปสอนอยู่หัวหน้านั่นล่ะ
เลยตีเป็ด จ้า
ก็เลยมีผู้เฒ่าทั้งผู้หญิงผู้ชายล่ะ เพิ่นว่าจะไปสอนนั่นนั่นปิงมันหลายหลายเด้เพิ่นว่า
อืมอืม
ก็บ่ได้ลงไปดอกผัดเอาหวิงแกนะแกขึ้นมาก็มีแต่ปิงอีหลี
อื
<laughs> มีแต่ปิงมีแต่โตใหญ่ๆ
ม
บัดนี้อันมันก็ไต่ยั่วเยียยั่วเยียอยู่น้ำพื้นเนาะมันก็เลยไปเกาะขา
อืม จ้า
มันก็เลยไปเกาะขาอยู่สองตัวล่ะก็คุ้มมันเอาออกนะทั้ง
เอามือจับเลย
เอามือลูบมันบ่ออกก็เลยย่านก็เลยเอาเสียมหน่อยช้อตรงปากมันออกนะ
จ้า
มันก็เลยหลุดอยู่ดอกก็เลยตื่นน่ะล่ะ
อื
<laughs> แค่นั้นล่ะ
ม ตี82
แม่น
อันคันว่าขา85มันก็ออกแล้วเนาะ มันบ่ลุง
ก็ตีกัน
ตี
ตีปิง
ก็ตีเอาตีเบิ้งผู้ใดตี เบิ่นว่าจังไดก็
สองโตก็สิ82
มันตี
แต่
แต่ว่า
82มันว่ามีสอง
ว่าขามัน
ปิงก็คิดว่าเป็น8นั่นล่ะแต่คือ
มาจับอยู่ช่วงไหนครับ ช่วงน่องบ่
ช่วงขาช่วงอันไอ้
อยู่ต่ำๆ
อยู่ต่ำๆตุ่มหมองเฮานี่แหม
สองโต
ก็เลย
ช่วงนั้นก็เป็นหนึ่งก็ได้
ก็ตีเอาตรงๆนั่นล่ะไปบ่ได้ไปตี
กัน
แล้วแม่
หยัง
บ่ต้องแปลไปใส่ล่ะติ
ได้ซื้อเลขไว้บ่ คันลิตที่หนึ่งคันซื้อเลขไว้อาจจะเลขอาจจะมีโชคกันนะ
แต่ก็บ่ทันได้ซื้อบาดนี้ฝันแล้วเมื่อวานเลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้คู่หนึงเมื่อคืนก็เลยฝันว่าได้ไปนาคือเก่านั่นล่ะ
อืม
ได้ไปสอนได้ปลาคอตัวหนึงตัวบักใหญ่
ฝันดีแท้อันซื้อไว้ตัวใด
ซื้ออันนี่ล่ะ82นี่ล่ะ
82ไว้
ซื้อ82 82กลับน้ำบ่
แม่น ซื้อลอตเตอรี่
อ๋อลอตเตอรี่ 82ใบเดียวโคโล
บ่กลับ แม่นคู่หนึงล่ะ882
อืมซื้อไว้ 882
อ๋อ 882ฝันว่าปิงกอขาตีเป็น82ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง882แล้วก็ฝันว่าไปสอน
นั่นล่ะ ก็เลย
ได้ปลาคอใหญ่ปลาคือฝันดีแต่บ่เข้าละติลุง
เข้าแล้วเรียก
ก็
เพราะว่าแม่เพียรเป็นคนฝันแม่นเนาะ3 งวดติดแม่
เสี่ยงเบิ่งเสี่ยงเบิ่งนั่นล่ะก็ฝันแค่นั้นล่ะ
ฝันงวดใดเข้างวดนั้นแม่หนูสังเกตแต่ว่าหนูมาบ่โทรแม่อยู่บ้าน
แต่ ก็ ว่ามันก็มั่นใจมันอยู่ดอกเพราะว่ามันฝันช่วงขอนแจ้งนะมันจะมักจะแม่นจังซี่นะมันฝันชัดจังซี่นะ
อ๋อฝันเห็น ปิงกอขานี่ฝันว่าสิแกล้งแล้วเมื่อคืนฝันว่าไปสอนได้ปลาคอใหญ่นี่ตอนเวลาใดแม่
ก็ช่วงเวลาสิแจ้งคือกันนั่นล่ะ
บัดที่นี่
ฝันวันพระซ้ำ
ผมขอถามรายละเอียดลงไปอีกจักหน่อยเนาะ ปลาคอไงที่ไปซ่อนได้เนี่ยเขาได้จับออกบ่
ได้เอา <laughs> ได้ใส่กับคู่จนว่า
ได้จับออกมาใส่กับคุพร้อมแม่นบ่
จนมาว่าได้โตใหญ่เพราะเอาไปให้เอื้อยแกงกันหน้าน่ะ
อื
อืม
ม
ได้เอาใส่คุได้เอามาพี่ละบัดนี้เอามาบ้านมางั้นพี่ละแม่นบ่
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ ก็เอาไปเฮียนเอื้อยมีเฮียนเอื้อยอยู่หน้าน่ะนะเฮียนเอื้อยก็อยู่หน้าก็เลย
อ๋อ ครับ
ไปว่ามันเป็นคือจังขาดโศกนี่ล่ะมันเป็นน้ำเป็นบวกคือเอาขาด
จ้า น้ำมัน
อืม
โศกนะ
น้อยๆ มันก็เอาง่าย
ก็เลยไปสอนวุ้ยปลาคอตัวนี้ตัวบักใหญ่ ใหญ่อีหลีเด้ตัวเดียว
อืม จ้า
ได้ตัวเดียวล่ะก็เลยว่า
เราถือแล้วเลขเรา
เอาไปเอื้อยแกงพอดีล่ะเลยว่า
อืม
อืม
นั่นล่ะฝันนั้นนั่นล่ะ
เลยคิดว่าเลขเขาแล้วหรือจังใดความคิดแม่หรือแม่จะตีเป็นเลขไปอีกบ่นี่ปลาบ่ตีเลย
บ่ตี
คิดว่าเขาแล้วได้อนะ
ก็บ่
คิด
ได้ไหม
ตีดอก
ว่าตีเอาแตะปิงกัดขานั่นน่ะติ
ได้ปลาไหม
บ่ต้องไป
ตีแตะ
ซื้อเลข
ตีหลายโต
82
ปิงกอขาสองโตมันตี82ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้882ใบหนึ่งมันบ่แม่
คู่หนึงนั่นล่ะ
ซื้อมาคู่หนึ่งเลยแหมคันมันถือรางวัลที่หนึ่ง12
อืมเป็นชุดเนาะ
ล้านเหมือนกันเนี่ย เรามาฝันว่าไปสอนได้ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยชัดเจนแล้ว
นั่นล่ะอะไรส่ำนั่นล่ะแต่ว่าก็น้องไอติมมันก็บอกอยู่เด้อ มันมาเล่นน้ำมือก่อนนี่ ก็เลยว่าไอติม เลขรถยายเนี่ยมันมีตัวใดบ่มันก็เลยเป็นมา4753นะไอติมมัน
จ้า
อืม
จ้า
ไอติมมันสี่อยู่ท้ายรถนั่นล่ะ
อ๋อเขา
มันสี่
สี่อีกบ่
แม่นมันมาเล่นน้ำมือก่อนนี่ก็เลยถามมัน
สี่ของงวดนี้คือ753
เนี่ยก็เลยว่าอันเลขอันอยู่ท้ายรถยายมีบ่ติม มันก็เลยไปสี่น่ะสี่จากท้ายไป
อ๋อจากท้ายไปข้างหน้าที่จริงทะเบียนรถมันเป็น3357บ่แม่นบ่แม่
นั่นนะ แม่น
อ๋อเขาไป4753
มันก็เลยสี่ไปทาง753
อืม
สี่กลับ
สี่กับ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าก็มักอยู่ได้53แต่ว่า
บอก
<laughs> ก็บ่อยากไปคิดหลายโตนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็
อ๋อที่ว่าเน้นๆคือ 82
อืม
แต่จริงๆแล้วก็มักอยู่53จังซี่นะก็มักอยู่
53 ก็มักอยู่ 53ก็มักอยู่แต่ว่าซื้อไว้จริงๆมีคู่เดียวคือ 882
นั่นล่ะซื้อคู่เดียวล่ะเพราะว่าเป็นคนบ่ใครอยากเล่น
ค่ะแม่ซื้อได้ซื้อน้อยๆบ่ได้ซื้อหลาย
นะ มันบ่ได้ซื้อหลาย
แต่ว่าคัน นั่นก็เข้าเรื่อยแม่นบ่คันฝันยามใดเข้ายามนั้นแม่นบ่
เพิ่นฝันยามใดเขายามนั้นแหม
ก็มันก็เข้าเรื่อยอยู่
แต่ว่าก็บ่แม่น ว่าสิฝันทุกงวดแม่นบ่ครับ
เพิ่นบ่ได้ฝันทุกงวด
ก็บ่ได้ฝันทุกงวด
แต่ว่าฝันยามใดเข้ายามนั้นนั่น
แต่ว่าก็โดนๆนะโดนๆมันก็แต่ว่า
อืม
ฝันนี่ถ้าฮู้ว่ามันสิแม่นเฮาก็ฝันคือมันความเป็นจริงนะ
ครับ
อันหนูเห็นรถเก๋งคันนั้นเป็นทะเบียน
มันอยู่ในเส้นของผู้ฝันเนาะ
58แล้วรถเก๋งรถกระบะคันนี้เป็นทะเบียน57งวดที่ผ่านมาแม่ฝันเกี่ยวสองคันบ่
บ่
โอ้ฝันเกี่ยวคันเดียวนี่
ฝันเกี่ยวแต่รถเจ้าของแต่ว่างวดหนึ่งที่มันออก58นั่นฝันเกี่ยวคันของยายเหย้าเด้
รถกระบะนี่ อืมคนหัวเย้าเย้แม่เย้ามาจอดพี่
งวดนั้น ฝันเห็นไอ้ว่าหลานเราขับแล้วมันก็
หมุน
ความหมุนน่ะนะ
โอ้มันก็ออกเนาะ
งวดนั้นมันก็ออกทั้งห้าน้อยทั้งเลข เล่า
รัฐบาลข้างนอก
งวดนั้นมันออกที่ฝันเกี่ยวกับรถเราแต่ว่าก็บ่ได้ไป
อ้าว
<laughs> คิดว่าสิซื้อมันน่ะนะ
สรุปว่า
อืม
เลขที่รู้นี่มีเลขที่ว่าปิงกอขาสองตัวแม่ตีเป็น882ที่แม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็ฝันว่าไปสอนได้ปลาคอใหญ่แล้วก็เลขที่ถามน้องไอติมเนี่ยคือ
753
753มีซ้ำนั่นเนาะขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางขอให้แม่โชคดีถือรางวัลใหญ่เด้อค่ะแบ่งปัน
มีส่ำนั้นแหละ เออ จ้ะ
FC นะคะ
อัน ผู้ซื้อไว้แล้วก็ได้เปรียบอยู่ดอก <laughs> หลายๆนะครับเด้อนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โชคดีสุคน